คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ
สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ก็สวัสดี น้องๆทุกคนด้วยนะครับก็ดูนี่สิอยู่กับพี่ในเสื้อเดิมอีกแล้วนะครับผม พี่บอกไปแล้วนะว่าพี่ทำคลิปคลิป ทำคลิปวันหยุดวันหนึ่งพี่ทำประมาณสิบถึงสิบห้าคลิปนะครับผมโอเคก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยพี่ใส่เสื้อเดิมไม่เปลี่ยนสักทีโอเควันนี้พี่ก็จะให้กระจ่างนะฮะวันนี้ก็มีดูนี่เลยนี่ก็คือทุ่งนานะฮะเออเราจะมาเล่นในทุ่งนานะครับ ไม่แนะนำให้น้องๆไปจุดใส่บ้านใครนะฮะโอเคหากเราพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเอามาทดลองกันเลย เออวันนี้พี่ก็ได้ไปขโมยเฮ้ยไม่ได้ขโมยติ นี่มะละกอข้างบ้านมานะเออปากดีจัดโอเค เราขโมยมาแล้วเอาทดลองกันเลย เขาจะว่าเราไหม ไม่ <laughs> เป็นไร <laughs> โอเคพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลย เราก็จะใช้เจ้าประทัดลูกบอลนะซึ่งเจ้าประทัดลูกบอลนี่พี่ซื้อมาเยอะมากเลยนะครับไม่ต้องห่วง โอเคไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองไงผมไม่ได้ซื้อไปโยนม็อบนะครับผม <laughs> โอเคผมไม่ยุ่งแน่นอนผมขออยู่ส่วนตัวของผมนะผมขออยู่กับเสียงทุ่งนงทุ่งนานะครับ โอเคหากพร้อมแล้วเริ่มทดลองกันเลยครับผมชมกันเลย โอเค พี่จะขอปรับหน้ากล้องไปเลยนะครับผม โอเคพี่ก็ได้ทำการปรับกล้องมาอยู่ที่หน้าดินกับเจ้ามะละกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือเจ้ามะละกอดิบนะ เออมะละกอดิบนี่มันก็มีความทนทานกว่ามะละกอสุกนะน้องๆโอเคเราก็จะใช้ไม้นะเจาะซึ่งพี่ไม่ได้เอามีดมานะโอ้หัวโปกมากเลยนะแต่ถ้าเราเอามีดมานี่พี่คิดว่ามันจะดีกว่านี้นะครับ โอเคเราก็จะเจาะให้มันเป็นรูเหมือนเจ้าหัวปีนะที่เราเคยทำคลิปไปแล้ว โอเคเพื่อเอาลูกประทัดใส่ลงไปนะครับ โว้ข้างในมันเป็นโพรงครับผมน้องๆ อ่า โอเคเราก็ เจาะรูทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค โอ้ดูนี่สิทุกคนโอ้พระเจ้า อืม โอ้รูเห็นไหมครับเห็นรูหรือยัง หูน้อยๆนะ โอเคเราลองยัดดูครับโอ้ไม่เข้าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอคว้านอีกหน่อยหนึ่งนะ โอ้ใจจดใจจ่อครับ ขอปรับกล้องลงอีกสักนิดหนึ่งนะเออ โอ้ย โอ้พระเจ้า ไม้หัก <laughs> โอเค น้องๆท่านใดนะครับผมที่กำลังดูพี่อยู่นะ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe นะครับไม่ใช่กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์ กด subscribe เติมกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ โอเค คลิปพี่ทำไม่มีคำว่าขาหยาบคายแน่นอนนะเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้น้องๆเอาไปจุดใส่บ้านใครจริงๆนะ หรือเอาไปจุดใส่เพื่อนห้ามเด็ดขาดนะครับผมมันอันตรายมาก โอเคโอ้ยยังยัดไม่เข้าครับ โอ้รูมันฟิตครับรูฟิต เราจะขอเจาะรูมันสักหน่อยนะ เออ โอเคเจาะรูเป็นที่เรียบร้อยน่าจะเข้าได้แล้วนะ นี่ ลูกแรกของเรา ยัดลงไปเลย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคแล้วพี่ขอปรับกล้องมาโชว์ต่อหน้าทุกคนสักหน่อย โอเคน้องๆนี่นะครับ หลังจากที่เราได้เจาะรูมันเป็นที่เรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะน้องๆเห็นไหม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทำการจุดกันเลยครับผมโอเคไปชมกันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเดินมาวางไว้ ตรงนี้นะครับเอ้ยล่วงล่วงนี่นะครับเอ้ยน้องๆก็จะเห็นหรือเปล่าวะ อ่าจะขอตั้งเป็นแนวตั้งกันแล้วกันนะน้องๆนี่นะ จะขอว่าตั้งเป็นแนวตั้งกันแล้วกันนะ เผื่อ กลัวน้องๆท่านใดไม่เห็นนะมันจะสีเขียวนะ สีเขียวแบบ มันเหมือนหญ้าถ้าเราไม่ตั้งมันจะมองไม่เห็นนะครับโอเคหากพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะทำการ จุดแล้วกูจะวิ่งเลยนะ โอเคพร้อมยัง พร้อมแล้วพี่จะจุดแล้วพาวิ่งกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไปวิ่ง โอ้ สุดยอดไปเลยทุกคน โอ้ โหดูนี่สิ โอ้โหแค่ลูกแรกลูกเดียวนะ โหขนาดว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะครับผม เจ้าขนาดมะละกอนะถ้า ถ้าเปรียบเป็นมือพวกเรานี่คงจะเละไปแล้วนะ โอเคขอโอเคน้องๆดูนี่สิครับ นี่ก็คือเศษซากของมันนะโอเค มันรุนแรงมากนะครับผม พี่บอกไปแล้วนะว่าดูพี่ทำได้แต่อย่าเอาไปเล่นแบบ อันตรายอันตรายนะครับควรเล่นในทุ่งนาอย่างพี่นะนี่นี่ พ่อมาไม่ถึงหรอกเออพ่อไม่กล้าเข้ามาหรอกเพราะว่าพี่เล่นในทุ่งนานะอย่าไปจุดแถวหมู่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านจับนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปชมใน slow motion กันดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปผลกันนะครับโอเคไปชมกันเลย ไปวิ่ง โอเคสรุปแล้วขนาด slow motion มันยังดูน่ากลัวเลยนะครับผม โอเคจบคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะโอเคจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย